ตั้งแต่ที่เราลองใช้ครั้งแรก จากที่สวนเราโทรมๆใบขาดหนอนกินเราแค่ใช้ตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมลง
อืม อืม อืม
ที่มีหนอนมี เพลี้ยผสมคู่เนี้ย แล้วเราก็ฉีดไม่ใช่ว่าต้องฉีดบ่อยด้วยนะถ้าเราเห็นว่าหนอนมีเยอะเราก็ฉีดสัก15 วันประทับใจในคุณภาพของเขา
เหรอ
ใช่ ถ้าพูดถึงเรื่องก่อนที่จะมีดอก เราก็ใช้2ตัวนี้ สะสมอาหารทางใบ
อือหือ
พอใบเราสมบูรณ์ เราก็จะได้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
อืม
แต่ปีนี้ยอมรับว่าออกเยอะ
เหรอ
มาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะหลังจากครั้งที่แล้วที่เรา
ใช่ใช่
ใช้แมกมาลาวาเรื่องของการสะสมอาหารใบนะคะ แต่วันนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่ใบเราสมบูรณ์แล้วผลผลิตจากการที่เราฉีดแมกมาลาวา ดอกจะพาไปดูดอกนะคะวันนี้
โอ้ยมีดอกด้วยเหรอ
มีแล้วค่ะ
ไหนดูดิ
นี่ค่ะ ทุกกิ่ง ทุกกิ่งเลยแล้วกันแล้วเนาะดอกเยอะมากเต็มทุกกิ่งเป็นช่อใหญ่ๆเลยค่ะไม่ได้เป็นแค่ต้นนี้นะคะเป็นทุกต้นเป็นทั้งสวนเลยค่ะ
ที่ฉีดเฉพาะแมกมาลาวาไม่ได้ราดสารเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ราดค่ะ
เหรอ
สวนเราไม่นิยมใช้สาร
อืม
เราใช้แมกมาลาวา
อืม
ที่เราทดลองเองใช้เองเห็น ผลเอง โดยที่ไม่มีสารเคมีที่เราครั้งที่แล้วที่เราเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งว่าใบเราก็ใช้ตัวของแมกมาลาวาส่วนดอกเราก็ใช้ของแมกมาลาวา
มันใช้กันได้
ใช้ได้ค่ะ เราสะสมอาหารให้ใบต้นเราสมบูรณ์ใบเราสมบูรณ์
อืม
พอเรามาฉีดก็จะเห็นแบบนี้ค่ะ
ปกติมันออกดอกเยอะขนาดนี้ไหมปกติ
ถ้าปกติถามว่าอย่างปีที่แล้วก็ไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ
เหรอ
คือกิ่งหนึ่งสามารถนับช่อได้แต่ปีนี้ คือเยอะมากเยอะมากบอกไม่ถูกแต่เยอะจริงๆค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เป็นแบบนี้ทุกต้นทั้งสวนเลยเหรอ
เป็นแบบนี้ทุกต้นทั้งสวนคือเราทดลองแมกมาลาวาแล้วเห็นผล แล้วเราก็ใช้มาโดยตลอดโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆเลยที่ไม่มีผลเสียกับเราเราใช้แมกมาลาวาแล้วผลผลิตของเรามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราเห็นด้วยตาเราเอง
อืม
ว่ามันดีขึ้น
อือหือ
ไม่ต้องใช้อะไรตามคนอื่นที่คุณบอกว่าอันนี้ดีนะอันนั้นดีนะ เราไม่ใช้เราใช้ของเราเราทดลองเองใช้เองเห็นผลเอง
อืม มั่นใจขนาดนั้นเลย
มั่นใจค่ะเราใช้มานานแล้ว ต้นเล็กยังออกเลยค่ะ
ต้นนี้กี่ปี
ประมาณ3 ปี
อืม
ออกเห็นไหมคะ
3 ปีออกลูกแล้ว
ออกแล้ว
ออกดอกติดลูกแล้ว
ออกดอกติดลูกค่ะ เพราะว่าใบพอใบสมบูรณ์เขาก็พร้อมที่จะออกลูกให้เราเนาะ
แล้วต้นนู้นกี่ปีทำไมดอกเยอะจังอ่ะ
ต้นนี้ก็ออกนะคะ
นี่ก็ออก
ใช่ นี่ก็3 ปี
มีต้นไหนไม่ออกบ้างเนี่ย
อ๋อเท่าที่สำรวจตอนนี้ออกทุกต้นค่ะอ๋อ
<laughs>
มีที่ไม่ออกก็คือต้นที่เพิ่งปลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ออกแน่นอน แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโกหก ติดทุกกิ่งค่ะ
เหรอ
ติดทุกกิ่งช่อใหญ่ๆเลย
โอ้ย ไอ้นี้ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ลาดสารเลย
ใช่ ยังไม่พร้อม
อันนี้ต้น5 ปีเหรอ
ห้าค่ะ5 ปีแล้ว
ไอ้กำลังออกมาเล็กๆนี่ก็มีอีก
มีค่ะ อันนี้น่าจะรุ่นหลัง
รุ่นสอง
รุ่นสองรุ่นสามได้ไหมคะไม่ใช่เห็นไหมคะ อันนี้กำลังออก ติด คือติดทั้งแนวเลย ไม่ได้ติดว่าอะอย่างเมื่อก่อนอาจจะติดตรงนี้หน่อมนึงตรงนั้นหย่อมนึงแต่เนี่ยคือติดเป็นราวเลย
นี่งามงามขอดูต้นนี้หน่อย
อ๋อตรงนี้ก็ดอกเยอะค่ะ ตรงนี้ก็ออกทุกที่
เดินไปสองก้าวก็
อ่ะ
มีแต่ต้นมีดอกมีลูกแล้ว
มีดอกใช่เป็นทุกต้น
มันอยู่ในขนาดไหนเนี่ยถ้าเรียกขนาดมันเนี่ย
ขนาดไหนอะ
ไม่ขนาดเขาเรียกว่าระยะไหนเนี่ย
ระยะไหนอะ
และดอกกำลังบานไหมฮะ
กำลังบานนี่ค่ะ
ระยะนี้กำลังดอกบานเนาะ
ใช่
โอ้ยทำไมมันไอ้พวงนี้จะเอากี่ต้นกี่ลูกนี่
เอากี่ลูก
<laughs>
<laughs> เอาเยอะที่สุด นี่ค่ะ นี่ก็กำลังบาน ข้างบนก็มีนะคะ
โอ้ยจะชนหัวแล้ว
จะชน
ปีที่แล้วมันออกกระหล่อมกระแหลมเหรอ
มันก็ไม่ ก็มันไม่ใช่กระหล่อมกระแหลมคือบางต้นไม่ออกเลย
ปีที่แล้วนี่นะ
ใช่ไม่ออกเลย
อืม
แต่ปีเนี้ย ต้นน้อยๆที่เราคิดว่ามันไม่ออกอย่างต้นนั้นน่ะหนูก็คิดว่ามันไม่ออกพอวันที่หนูขึ้นมามันยังไม่ออก
อืม
แต่วันเนี้ย มันออกแล้ว เพราะหนูก็ไม่ค่อยได้ขึ้นนะเอามาช่วยแม่ปัดดอกเอ้ามันออกเยอะแล้ว
เออ
แสดงว่าหลังจากใช้แมกมากับลาวาและผสมยาฆ่าแมลงแสดงว่ามันให้ผลผลิตทุกต้นเลย
ให้ค่ะให้ทุกต้น
ที่2 ปีขึ้นไป3 ปีขึ้นไปเนี่ยคือติดลูก
3ปีขึ้นไป3 ปี3 ปีติดแล้วค่ะ
ครับ
ส่วนต้นที่เราคิดว่า5 ปี6 ปีคืออันนั้นเหมือนเขาต้นแข็งแรงแล้วเนาะคือสะสมอาหารไว้เยอะแล้วเขาก็จะมีเยอะมาก
อืม
นี่คือมีทุกกิ่งกิ่งคือแบบอย่างที่บอกเลยค่ะ
ครับ
อืม
ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันจะเป็นกระปุกใหญ่ๆเลยนะ
โอ้
เป็นช่อใหญ่ๆเลยเนาะ
ใหญ่ ใช่ช่อใหญ่ๆเลยแล้วก็ ติดทั้งทุกกิ่งอะค่ะคือบางกิ่งอะอย่างนั้นก็เพิ่งออก
คือไม่เว้นที่ว่างให้เลย
ไม่เว้น ไม่เว้นที่ว่างเลย
โอ้ เท่ากับว่าตอนทำใบสะสมอาหารเนี่ยแสดงว่ามันสะสมอาหารได้ดีมาก
ได้ดีมาก
ตอนออกดอกมันเลยติดดอกดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเขาสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ใบแข็งแรงต้นสมบูรณ์พาไปดูต้นที่มีลูกแล้วนะคะดู ผลผลิตจากคู่นี้ที่มีลูก
มีลูกแล้ว
มีแล้วค่ะ หนูพาไป ระหว่างเดินไปชมต้นที่มีลูกเราก็ชมดอกแต่ละต้นไปด้วยนะคะ
ชมดอกไปก่อน <laughs> กี่ไร่ทั้งหมดเนี่ย
อันนี้ถ้าไม่รวมบ้านก็10 ไร่
10 ไร่
ค่ะ
กี่ต้น200ไหม
น่าจะถึงนะคะรวมไม่รวมต้นเล็กๆไม่น่าจะถึงเห็นไหมคะดูดอกแล้วหนูพาไปดูลูกค่ะ
อืม เออ
ก่อนถึงต้นมีลูกนี่ นำเสนอ
อันนี้รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กค่ะ ทุกกิ่งจริงๆ นี่
อันนี้คือรุ่นเล็กอันนี้คือรุ่นเล็ก
ค่ะ รุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว
โอ้โหซุปเปอร์จิ๋ว
เห็นไหม นี่ยังเพิ่งมีอีกนี่ ติดทุกกิ่ง ติดทุกกิ่งจริงๆพอแมกมาลาวานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูลูกต้นนี้ก่อน เห็นไหมถึงจะมีน้อยลูกแต่ลูกสวยนะคะ
โอ้ยทรงสวย
ทรงสวยดอกก็ยังเยอะอยู่
อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้กระดุมไหมคะ กระดุม
กระดุมเริ่มออกดอกติดลูกแล้ว
ไม่เป็นหนามจีบนะดูทรงแล้วมันสวย
ไม่ สวยสวยไหมคะ
ทรงสวยมากนี่ก็สลัดหางแย้จะสลัดหางแย้แล้ว
สวย ใช่ เห็นไหมเนี่ยกิ่งนี้ยังมีออกอยู่เลยเนี่ย
นี่จะได้3รุ่นเลยมั้งเนี่ย
<laughs>
อันนี้ยังห้อยอยู่เลย
โน่นข้างบน ก็เป็นลูกแล้ว
โอ้ยแงนคอตั้งบ่าแล้ว
ค่ะ ฉีดแค่2 ครั้งแล้วมันก็เนี่ยได้แบบนี้เลย
อืม
ยิ่งบวกกับอากาศเย็นๆนะ
อืม
หนูพาไปดูต้นต่อไป พาดูทั้งสวนเลยค่ะวันนี้
อืม
นี่ค่ะดอก เต็มไหมคะเต็มทุกกิ่ง
โอ้โห
ต้องเข้าใต้ต้น
<laughs>
เต็มทุกกิ่งจริงๆค่ะ น่าเลยน่ะ เห็นไหมอ่ะ
โอ้หมดหัวนี่อีก
แบบนี้ใช่ไหมที่มันติดเยอะๆอย่างนี้คือเป็นที่ต้องการของเจ้าของสวนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาจริงๆถ้าเราไม่ได้คู่นี้มาช่วยเราก็ไม่รู้จะไปใช้ ตัวไหนเนาะเพราะเรา ไม่มีความรู้เรื่อง อันนี้เลยตั้งแต่ที่เราลองใช้ครั้งแรก จากที่สวนเราโทรมๆใบขาดหนอนกิน
อืม อืม
เราแค่ใช้ตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมลง
อืม
ที่มีหนอนมี เพลี้ยผสมคู่เนี้ย แล้วเราก็ฉีดไม่ใช่ว่าต้องฉีดบ่อยด้วยนะถ้าเราเห็นว่าหนอนมีเยอะเราก็ฉีดสัก15 วัน
15 วันครั้งหนึ่ง
แต่ 15 วันครั้งหนึ่งแต่ช่วงเนี้ยบางทีก็20 วันเนาะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรกินเราก็เว้นยาวๆไปก่อน
เห็นอย่างนี้เอามาใช้แล้วเนี่ยฤดูกาลหนึ่งฤดูกาลสองแล้วที่ยังใช้ต่อเนื่องเนี่ยประทับใจอะไรกับแมกมาลาวาเนี่ย
ประทับใจอะไรเราต้องประทับใจในคุณภาพของเขา
เหรอ
ใช่ ถ้าพูดถึงเรื่องก่อนที่จะมีดอก เราก็ใช้2ตัวนี้ สะสมอาหารทางใบ
อือหือ
พอใบเราสมบูรณ์ เราก็จะได้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
อืม
แต่ปีนี้ยอมรับว่าออกเยอะเยอะมาก
เหรอ เยอะมากเลยครับปีนี้นี่
เยอะมากเป็นทุกกิ่งอะค่ะหลังจากที่พาชม ทุกต้นในสวนเนาะว่าหลังจากเราใช้แมกมาลาวาผลผลิตที่เราได้ก็คือ ช่อเล็กช่อใหญ่ทุกกิ่ง ทั้งด้านล่างด้านบนนะคะ ของเราที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นทั้งสวนค่ะทั้งต้นเล็กต้นใหญ่มีทั้งช่อเล็กช่อใหญ่ นี่ค่ะ เป็นช่อใหญ่ๆเลยค่ะออกดอกติดลูกค่ะ
ลูกเยอะมากปีนี้
ใช่ค่ะปีนี้ลูกเยอะมาก
ดอกเยอะมากเอาดอกก่อน
ดอกดกมากหลังจากที่เราใช้แมกมาลาวานะคะปีนี้เราเห็นเลยค่ะว่าดอกดกติดทุกกิ่งติดทุกต้นค่ะเราเปิดใจลองใช้จากต้นที่เสื่อมโทรม จากใบหงิกหงิกงองอใบขาดณปัจจุบันนี้เราก็อยากจะบอกว่า ใบสวย ได้ดอกเยอะ เต็มทุกต้นค่ะอยากให้เพื่อนๆชาวสวนทุกคนทุกๆสวนลองเปิดใจ คู่นี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะไม่ได้แพงจนเราจับไม่ได้เอื้อมไม่ถึง ส่วนนี้ใช้คู่นี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ